คุณผู้ชมครับ นายสนธิยาสวัสดีอดีตที่ปรึกษากรรมาธิการกฎหมายและยุติธรรมสภาผู้แทนราษฎรนะฮะก็ได้เดินทางไปที่ศาลแพ่งรัชดานะฮะเพื่อที่จะไปยื่นฟ้องให้ทางศาลนะฮะขอคำสั่งศาลเนี่ยให้ปิดเพจอีซ้อขยี้ข่าวนะครับซึ่งนายสนธิยาก็บอกว่าสำหรับเพจอีซ้อขยี้ข่าวเนี่ยนะฮะก็ได้ไปลงข่าวในทำนองที่ว่าตนได้เรียกรับเงินจากบอสพอลนายรัฐพลวรัตน์วรกุลนะครับแห่งดิไอคอนนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ทำให้ตนเสียชื่อเสียงนะครับโดยนายสนธิยาบอกว่าตนไม่เคยรู้จักกับบอสพอลและก็ไม่รู้จักดิไอคอนเลยนะฮะแต่ก็เพจนี้ก็ได้ไปลงข่าวให้ทำให้เสียชื่อเสียงนะว่าไปเรียกรับเงินจากบอสพอลนะครับช่วงนี้ก็มีหลายๆคนหลายๆท่านนะครับที่เป็นผู้มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นนักร้องเนี่ยก็ต้องปกป้องตัวเองนะครับ ใครรู้จักกับบอสพอลนะก็ต้องปกป้องตัวเองนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะฮะว่ากฎหมายไทยนี่สามารถที่จะบอกให้ Facebook เนี่ยปิดเพจได้หรือไม่